หมอนิติเวชเตือนเล็บเหลืองแบบนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนมะเร็งปอดโรคร้ายอีกเพียบสังเกตตัวเองแล้วไปพบแพทย์ 27 เมษายน 67 รศ.นพ.วีรศักดิ์ จรัสชัยศรีอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มสว ได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหมอหมูวีรศักดิ์ระบุว่า เล็บเหลืองหนาและโค้งงองออาจเป็นสัญญาณเตือนมะเร็งปอดแพทย์เตือนว่าเล็บสีเหลืองหนา และโค้งงออาจเป็นสัญญาณเตือนมะเร็งปอดอาการนี้เรียกว่า Yellow Syndrome อาการอื่นๆของ Yellow Syndrome เล็บแตกเปราะ เล็บหลุดปลายนิ้วบวมหายใจลำบากไอเรื้อรังเจ็บหน้าอก สาเหตุของ Yellow Syndrome มะเร็งปอดโรคปอดเรื้อรังโรคข้ออักเสบ รูมาตอยด์โรคพิษต่อตับการติดเชื้อ HIV การรักษา Yellow Syndrome รักษาสาเหตุที่แท้จริง ข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงการสันนิษฐานของแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญตามประสบการณ์ท่านใดอ่านบทความนี้แล้ว อย่าเพิ่งเชื่อและวิตกกังวลแนะนำว่า หากพบเล็บมีอาการดังกล่าวควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาจะดีที่สุดครับ